มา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 
พี่ได้เลยพี่ได้เลยพี่ได้แล้วไหนว่าเล็กไก่อยู่ไหนวะพี่ดูหน่อยดิ
มาพร้อมละ
When I win.
เข้าเคาน์เตอร์ครับ
เออมาพี่แบนใส่ชุดสูทมาแล้วเข้ามาเลย ซื้อปืนแบบผู้ดี
ใส่ชุด
เราจะเล่นปืนแบบผู้ดี
แล้วพี่แบนปืนแต่ละปืนแม่ง ความผู้ดีกูหาย
เด็ก เ
ปืนที่ดีคือปืนที่แพง
เน
ปืนที่ดีเป็นปืนไม่แพงเยี่ยกี่คัน
อ๋ออ๋อพี่จะเล่นเน เนเกฟ
ในตี
นิสอะ
นอนออนเลย พูดเสร็จปุ๊บทั้งพี่บอสทั้งกูบิน
กูกดไลค์แล้ว
เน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 
กูไลค์ในทวิตเอ้ยไม่ใช่ทวิตอะกูไลค์ใน
เน
YouTube ด้วยยิ่งแรงด้วย YouTube กูเนี่ย
โอ้
เนเกฟ
เอ้
อ๋อ
ย
เนกาทีฟ
เนกาทีฟ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะน้อง
ฮะ
เนกาทีฟเอาเนกาทีฟมันลบไง
มาแล้ว
อื
เดินมา
ม
เอ้ยทำไมพี่ไม่เห็นออนวะอ๋อเอ้ย ก็ได้ เอ้ย พี่แมนดูอันนี้กันนี่พี่แมน
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่บอลเป็นแฮกเกอร์ใส่ชุดสูทเนี่ยมีปะวะยิบหาเลย
หาดิ
หาก่อนเลยหา
แฮกเกอร์ชุดสูทนะ
แฮกเกอร์อาออนสูท
เกิดเอาสุด
เออเป็นผู้ดีในการ์ตูน
เดี๋ยว
แฮกเกอร์
จับหนูแบบผู้ดี
HACK แฮกเกอร์ออนสูตรภาษาอังกฤษจริงครับ แปลภาษาไทย
MVP เป็นผู้ดี
แป๊บหนึ่ง ชุดสูทชุดสูทชุด สูท สอง
แล้วพี่กายกูเปลี่ยนชื่อด้วย
ไอ้เหี้ย
เขา
กูต้องลงรูปสินะ Step on อีก แล้วรูปแต่ละคนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใส่สูททุกคนเลยสัตว์
เออไม่ออกครับ
ไอ้สัตว์ดิดกูเด้งเลยเหี้ย
โอ้ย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 
ดิดกูเด้งไอ้เหี้ย
เออว่ะกูเด้งแน่เลยว่ะ พี่บอสพี่บอส
เออเหี้ยแล้วกูก็เหลือแค่นี้ว่ะ
พี่บอสพี่บอสเห็นรูปที่ผมส่งให้ไหม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวโหลดครับ
ใน Discord ใน Discord
ไอ้เหี้ย
ใน Discord พี่ใน Discord
โอเค โหลดครับ
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยแฮกเกอร์ออนสูตรนี่
เหี้ยเลย
เหี้ยเสียดายว่ะสเกลกูแม่งไม่มีชุดสูทไอ้เหี้ย ไอ้ถ้าผมกดเล่นแล้วกูหลุดแน่เลยว่ะ
กูก็หลุด
พี่แมนจะเป็นหัวห้องใช่ไหม เพราะว่าถ้าผมหลุดน่าจะเป็นพี่แมนที่เป็นหัว
สูตรเขียนไงวะสูตร SUST ไหม
มาละ
SUIT
มาเปลี่ยนชื่อด้วย
SUIT
อวตารเชงอัปโหลดอยู่อวตาร
เหี้ย นั่งหัวเราะ จนหายปวดท้อง
เอา
ไอ้เหี้ยนี่เรื่องโคตรเหี้ยเลยว่าไปก็
พี่แมนใครก็ได้ช่วยผมที
เออคนหายไปจากห้องผม
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยละโจรใส่สูท
หมดครับ
ไอ้เหี้ยแฮกเกอร์ใส่สูทโคตร
เออแฮกเกอร์ใส่สูทแฮกเกอร์ใส่สูท
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย กู
ไอ้แต่ละคน
แล้วตั้งแต่พี่แมนเปลี่ยนชุดสูทมาเขากูบอกชอบปุ๊บแม่ง
รั่ว
ผ่าน 3ผ่านเก่งมากหนู
มาแล้ว
เอ้า
ไอ้เกิร์สูตร
เอาเลยเอาเลยเอาดีเออไม่เป็นแล้วคนจีนที่เราใส่สูทกันหมดแล้ว
ไม่เป็นละคนจีน เออว่าละเปลี่ยน้ชื่อ
ไอ ซัดตากูไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้ต่างชาติกูน่าจะตายแล้ว
รับอย่า
กูเอ้ยกูจำได้กูเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่าไม่ชื่อกูไม่เปลี่ยน
ไอ้อัน ว่าถ้าซัดดามมาเราคงบังคับให้มันเป็นอะไรอะคนเล่นหนังพอร์นฮับใส่สูท
อย่าเลย
ไอ้เหี้ยใส่สูทใส่เอา
ไอ้ นั่นอะนิกาไอ้นักคณิตศาสตร์
ไอ้เหี้ย
เออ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 เห็น
โคตรเหี้ย
Mathematics in suit เนี่ย มิสเตอร์ทอมจิต
เจ
มอม
มอมเฮา
เจมมอมเฮา
ยังมีชื่อกลางด้วย
เราต้องแบบชื่อแบบนามสกุลแบบสุภาพ
อ๋อเจ้าอ๋อมิสเตอร์ทอมจิมมอม
เปาเปา
โอ้มีนามสกุลด้วยพี่แมนมีนามสกุลเปล่า
ไม่มี
No เอาแบบ
มิสเตอร์ทอม
มิสเตอร์ทอมเจมมัมเฮาส์ เฮีย
เหี้ยเอ้ยดูก็รู้ดูภาคไหน
ใส่สูทกันหมด เชี่ย ทำไมผมยังไม่เห็นพี่บอสใส่สูท
กูใส่แล้ว
ผมเห็นแล้ว
เออกูใส่สูทแล้วเสียดายว่ะ เฮีย ไปพี่แมนพร้อมแล้วกดได้เลย
เอาเหี้ยนั่นนะ
ได้เลย
ไอ้เฮียนั่นแม่งตายมันไม่อ่านกู
โอเคกดเลยกดเลยกดเลย
เออน่าจะหลับด้วย
เออด่า reset เหรอ
เดี๋ยวมาเขา เออถือว่า reset เลยเราใส่สูทแล้วเขานะ
ใส่สูตรจริง
เออเราใส่สูทแล้วตอนนี้
เหี้ย วันนี้เราใส่สูทเรียนเหรอ
เล่นเล่นแบบผู้ดี
ไอ้เหี้ยดูมีคลาสสิวะ
ท่านผู้เจริญผู้นั้นยิงค่อนข้างคม
ไอ้เหี้ยอะไรกูต้องพูดอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยตอนคนคนนั้นเลือดลดไปเหลืออยู่ประมาณ20
เดี๋ยวกระผมตายที่มิด
กระผมต้องการ AK
โอ้ย เหี้ยโคตรผู้ดีเลย ใส่ชุดสูทแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยน
มี
ท่านช่วย
ชื่อ
สกุล
drop
ไลน์ดีกว่าไอ้เหี้ย
ให้ฉันได้ไหม
เคาน์เตอร์ผู้ดี เปลี่ยนชื่อ
ท่านช่วยประทานเอเคให้กระผม เพื่อใช้สอย พี่แมนกดเลยกดเลยกดได้กดเลย
อีกฝ่ายโลหิตเหลือน้อยแล้ว
แม่ง
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คุณนึกภาพโลหิตจางพี่แมนทำอะไรอยู่
หลับไว้
ฮีรุจาน
กดเลยเร็ว
ยูรุจายูยูนั้น
เบียวเบียว เราใส่สูตรแล้วเราไม่เบียว
อ๋อเราไม่เบียว
เราเบียวสูตรดีกว่ากด ไอ้ทำไมมันกระพริบวะ พี่แมน <laughs> พ่อไอ้แม่
กดสิครับท่านดาไซอ้า
เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแฮกเอาแฮกกูโดน
เรียบร้อย
cheating แล้วไอ้เหี้ยแฮกกูหลุดแล้ว
มาแล้ว Mister Hacker กูไปแล้ว
เออ Mister Hack กูบินไปคนแรกเลยสัสเอ้ยพี่แมนไอ้เหี้ยมันกระพริบ อ้า
ไอ้เหี้ยขอละ
แตกกดเลยกดเลย ไอ้เหี้ยแฮกแฮก ไอ้เหี้ยแฮกกูโดนอะไรวะแอดวานวะแอดไออันติวาแล้วล่ะไอ้ โอ้ใส่สูทหมดเลยตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตื้อดื้อดื้อ
ตึ๊ดตึ๊ดตื้อ
ตื้อดื้อดื้อ
ตึ๊ดตึ๊ดตื้อ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ เฮ้ยพี่แมนเราต้องเพลงนี้ตื้อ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 ดื้อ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 ตื้อดื้อดื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อดื้อ
ตรึง ตรึงตึงตึง
เฮ้ย ดัดสู้
วิลอยเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยผู้ดีเอ้ยเออ
เออเออเออรอเพลานี้มานานเลย
เหี้ย
เราวุ้นข้าไป
เล่นด่านโคตรบ้านนอก
ข้าไม่
โอ้
เหี้ยว่าไม่ใช่อะไร
รอเพลานี้มัน
ผู้ดีเล่นด่านโคตรบ้านนอกไอ้เหี้ย
ผู้ดีโดนโยนลงมาที่นี่
ลงสนามไงลงภาคสนาม
ผู้ดีอยู่
เดี๋ยวผู้ดีลงภาคสนามเลย เชี่ย
ฝุ่นหน่อยใส่สูทคุกฝุ่น
เชี่ยไม่ได้ซื้อ skin ใส่สู้
เออว่ะไอ้เจ้าดูสิดู
ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้อะไม่เอาไอ้โม่งใส่ถุงยางอะ
หลายตังค์นะ มันมีอยู่ตัวเดียวแหละ
เออ
แล้วก็ใส่ไว้
เฮ้ยไอ้นั่นก็ไม่พี่มันมีสองตัวนี่ผมคุ้นๆอยู่มันจะมีตัวใส่แว่นแล้วก็ใส่สูทนี่อันนั้นเป็น
ครับ
มันมีเยอะจัง
skin หรือว่าเป็นด่านวะ
ตัวแว่นสองตัวแล้วก็ตัวถุงยางตัวหนึ่งถ้าเป็นโจรนะ ตำรวจไม่มีไม่ตำรวจไม่น่ามี
มากัน เฮ้ยนี่
ไอ้เหี้ยอีกฝั่งคนไทย
เพื่อนเราอะไรเนี่ยเพื่อนเราอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ใส่สูทเหรอโอ้ย
อะไรวะบิทพลีท what the fuck ไอ้เหี้ยนี่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้กันท่านผู้นี้เป็นใครกัน
กูปิง300เอาปิง200
ไอ้เหี้ยอีกฝั่งคนไทยอีกฝั่งคนไทย
ไม่ พี่บอส ไม่ได้ไม่ทำไมแต่ละคนพูดจาหยาบคาย
อ๋อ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 โอ้ยกับผมปริงอะปริงขึ้น
อ๋อ เมื่อครู่กระผมลืมเปลี่ยนภาษา
100 กว่า
เมื่อคืนกับผมหรือเปลี่ยนเป็น
กับผมปริงขึ้น 100
วาจาของ ข้าผู้นี้
<laughs> ค่าคุณ
ไม่เหมาะสม
ไฮสเกล
ไอ้สกอร์
<laughs> Where you from?
Where you from? อู้ โห I from TF2 F Way from Way from TF2 อีไฟเพ TF2 นะ ไอ เชีย IDK
เต็ปออนมิ
all time I don't know I all time
เหี้ยจะนอน
สเกลพูดเลยว่าในเกมกูลืมแล้วชีตเลิฟเหรอ
มอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วกูก็ไม่ได้ยินเสียงอื่นนอกจากมันตะโกนจากว่าตัวละครมันตายแล้วก็ร้องแหกปากอย่างนั้นจำกูรู้แค่นั้นแหละ เสียงโคตรดังเลยตัวเฮียอะไรไม่รู้
สวัสดีหัวกูสวัสดีหัวสวัสดีหัว
ไม่ปิงวะ
เพราะไม่
Where's Mike?
ฮะ
พี่ต้องพูดเป็นผู้ดีไม่
อ๋อ
No no
ไอ้เหี้ยเสียงที่กลับแม่งออกมาจากไมค์พี่แบนแทนแต่คราวเนี้ยมันรู้แล้วพี่แบนพูดไปแต่เนี้ยพี่แบนพูดได้
พูดแทนละพูดแทนละ
Long.
ผมไปร้อง
เมื่อกี้ใช้เสียงนิกาแทนไง
อ่าจริงๆเขาเรียกว่าผู้ดี
อ๋อ
ผู้ดีไม่เปิดปากพูด
ดูมิดดีกว่า กับผมจะดูมิดนะ
ผู้ดีไม่เปิดปากพูด
กับผมจะดูมิด
ผู้ดีเล่นแบบ
มองไม่เห็น
Long.
สุภาพ
กู
ต้องค่อยๆยิง
แสบตา
อ่ะ
Too long.
ผู้ดีต้องเล่นแบบสุภาพกูแสบตา
กูแสบใช่ พอดีกูแสบไปเลย
โอ้ยโอ้ยเต็มเลยลองเต็มเลย
Long. Long.
ไปแล้ว
อ่า
มิสเตอร์จอมมิสเตอร์ทอมยิงผมทำไม
เขา ไซไปแล้ว
เมื่อกี้ผมมองไม่เห็น
ขวา
ตา
เฮ้ย ตรงรถครับมีตรงรถยนต์พาหนะอย่างหนึ่ง
-31 31ตัวหนึ่งกับ17ตัว
ตรงพาหนะบาดเจ็บ
ตัวนั้น -4ตัวหน้ากาย
อู้
-4
ตรงพาหนะครับลิก้า มิสเตอร์ทอม ตรงไซส์ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ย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 
โอ้โห
รอบทิศเลยครับมิสเตอร์ทอม
เหี้ยท่านผู้นั้นหมาหมู่กับผม
ขออ อย่างสูง
ท่านผู้นั้น
กระผมมิได้ตั้งใจจะโยน
เดี๋ยว โอ้ยท่านผู้นั้นเธอหมาหมู่ใส่ผม
ทำไมกูดูเอลองลูกแสบตาวะ
Eco, eco.
กระผมไม่เข้าใจท่าน
ที่บ้านสอนมาดีเกิน <laughs> เลยไม่รู้จักคำหยาบ
โอ้ย
โอ้
ห่วย
เดี๋ยว
อี
ไม่มีนะคำนี้ในพจนานุกรมผู้ดี
อี
ไอ้ลองแฟด
หมดการความเป็นผู้ดีไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
เอ
โอ้ไฮบิด
โอ้โหพีเนตี้สัตว์
Short, long, it's a.
โอ้เอฟจีโห อะไร
โล Low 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 one bullet one bullet
ทีเท
one bullet one bullet
เฮียวันบุลเลตกูยิงไม่โดนเลยลิกา
อุ้ยคุณตีนว่ะ
อ๋อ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  เออสวย
สัตว์ไม่โดนหัวอ๋อไม่ใช่
<laughs>
ช่างแย่ยิ่งนัก
ว่าลำบากไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ย สัตว์ไม่โดนหัวโอ้โอ้ช่างแย่ยิ่งนัก
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยไม่ทันหรอวะ
ไม่ทันแล้ว
จุกปิดพัดลมแม่งเลยเฮียแสบตาย สัตว์
Bye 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 bye.
เหี้ยอะไรวะ
มันบอกให้ซื้อ
ไรหุบปาก
เรามันบอกบ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันบอกบ๊ายบาย
อ๋อกรุณา
Flash long.
ลองแฟดเยอะลองแฟดห้าแล้วเนี่ย
ปิด ฝีปากของท่าน
Long, too long, too long. It's A.
อุ้ยมิด
สโมกมิดซัดด้วย
อู้สโมกปิดแม่นชิบหายโอ้ปิดแม่นยิ่งนะ แม่งสโมกซ้อนอันที่สองไปแล้วตัวหนึ่ง สวยครับไปอีกตัวหนึ่ง
สวยครับ
I know
สวยครับ
that
ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ
short.
คือกูไม่เห็นไง
เฮ้ยช็อต
กระสุนหมด ครับท่าน
Go short.
เฮ้ย ขอบคุณ
โอ้ไอ้เหี้ย
Right.
70 70 ในซ้าย 70 70ตัวหนึ่งในซ้าย
รถตัวรถตัว รถกระซ้าย
70แล้วบอสตัวนั้น
Get long, let's get long.
รถ
น่าจะอยู่ตรงพีทนะ
รถตัว
Car, car.
คาคา อยู่คาอยู่คา
โอ้โห
ไม่โดดได้ไงวะกู ครับผมยิงว่าว
นี่มันล็อกเกอร์ป๊อป ปืนดิ
No info nice one
พี่บอสเล่นปืนนั้นฮะ
ทำไมมันโค้ด
กระผมไม่ต้องการเอกสารจากท่าน
ทำไมมันโค้ดทำไมมันโค้ดทำไมมันโค้ด
โอ้ เอกสาร ด้วยกัน
Get the gun.
แปล ว่าอะไรเอกสารแปลว่าอะไรวะ
Krieg, Krieg. Purple, purple. Thank you.
เอ้ยดูโค้ดดิดูโค้ดดูโค้ด
ไม่เขาขอตังค์เขาขอปืนผมก็โยนให้ไปแล้ว
ไม่เราต้อง drop ให้ผู้ ที่แบบว่า
The flash long.
พระราชทาน
อา
Come up, come up. Green.
เขาไม่มีความสุภาพ บุรุษ
Long.
ลองเร็ว
อุ้ย mid นะ short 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 กับ mid อะ อ๋อขึ้น short
Long, A in.
ช็อตมี
short วัน short
เหี้ยนี่โง่
Low, too very low.
เจเจ7153
โอ้โหจนได้ไอ้เฮียมิด โอ้ยมิดครับ
อย่าขัดปากว่ะไม่ไหวแล้ว
อยากจะ
แม่ง
เปลี่ยนชุดละ
พูดแต่พูดไม่ได้
ละคายละเคืองชิบหาย
กลับไปเป็นหน่วยสลัมแล้วไอ้เหี้ย
ด้วยฉลามอะ
ทำไม stream กูมัน ping
เฮ้ยโค้ชกูสั่งจังวะ
เนี่ยกองโจรหมู่เฮา
เขาชนมัว แฮกเกอร์วันใส่สูตร อุ้ย
Keep going along.
แรด แฟดลอง
เฮ้ย
Purple come here, purple come here.
ใส่โมงโล
มิดเยอะบอ
ไม่รู้ว่ะ
ลองสองใครก็ได้มาช่วยด้วย โลสอง
Mid.
ดูไม่ให้เดี๋ยวดูให้
กูโดนแฟดใครไม่ตายเขาไม่ตาย
ซ้ายซ้ายซ้ายแรมแรมแรมมาแรมแล้วใกล้กายตัวหนึ่ง
สะดุ้งเลยสัตว์ระเบิดโอ้ยหลุดคำ ขอบคุณครับลิกะ
เว้ยเอ้ย
ขอบคุณครับมิสเตอร์ทอม
ไม่เป็นไรครับสุดหล่อ
สองตัว
รอเลย โอ้โห22ครับด้านหน้ากายตายแล้ว
มาแล้วผู้ดี
ครบให้คุณกายหน่อยครับคุณสเกล
โอ้ย
Nice one. Oh my god, dude.
ใจเย็น ครับใจเย็นอย่าต้องพูดแบบสุภาพ
มันยังไม่รู้เลยกูดีใจดิฟิว
มาแล้วครับผู้ดีเมืองสกอตแลนด์
Very nice, very nice, very nice.
เดดิจาสเกล
ชอบอ่ะ
Get short.
โอ้ยกูโอ้ยจะพูดปิงไม่ได้
It's good. It's with me.
โอ้ปิง
โอ้
ปิงชั่วขณะ
มิสเตอร์แฮกเกอร์ได้เสียชีวิตลง
สโมกปิด
ได้
I mid.
ไฟ
หรือว่าปรับค่า bitrate ไว้เยอะวะเนี่ยแม่งดึง ping เยอะ bitrate 10,000